ลุ้นจนใจโหวง แอฟเผยผลตรวจโควิดติดไม่ติดมาดู หลังจากที่แพนเค้ก เขมนิจได้ออกมาแจ้งให้ทราบว่าตนเองติดเชื้อโควิด-19 และเข้ารักษาตัวเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับชี้แจงไทม์ไลน์ให้ทราบซึ่งในไทม์ไลน์ของวันที่ 21 22 และ 24 มิถุนายนก็ได้ไปร่วมโปรเจกต์ Special Workshop for Film ของหม่อมน้อยพร้อมกับดาราอีกหลายคนอาทิแต้ว ณฐพร มาริโอ้ เมาเร่อ แอฟ ทักษอร บอย ปกรณ์ ฮัท จิรวิชญ์ นิว ชัยพล รวมไปถึงหม่อมน้อย ซึ่งดาราทุกคนได้กักตัวและตรวจหาเชื้อกันแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดนางเอกสาวแอฟ ทักษอรที่เข้าร่วมเวิร์กช็อปในวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา และตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างกักตัว เฝ้าดูอาการเป็นเวลา 7 วันตามที่แพทย์แนะนำเผยผลตรวจหาเชื้อ ปรากฏว่าไม่พบว่าติดเชื้อโควิด-19 แต่อย่างใด